เจริญธรรมสวัสดีแด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง ความสกปรกโสโครก ที่ทำให้บริสุทธิ์ได้ยาก อันว่าจิตคิดชั่วตัวก็รู้ จิตเฝ้าดูกูทำนั้นไฉน สกปรกโสโครกเสียกระไร ทำไฉนให้สว่างกระจ่างธรรม ความสกปรกโสโครกใดๆในโลกนี้นั้น ไม่น่ารังเกียจเท่ากับจิตใจที่สกปรกของคน จิตที่ไม่มีความสำนึก จิตที่ไม่มีความสลด จิตที่ไม่มีความละอาย จิตที่ไม่เกรงกลัวต่อการทำชั่วสร้างบาปกรรม ความโหดเหี้ยมในจิตใต้สำนึกของคน ที่มาจากหัวใจ ที่ไร้ซึ่งความกรุณาสงสาร ความไร้ซึ่งความเมตตา ที่หาไม่ได้ จากคนที่มีจิตใจที่หยาบและแข็งกระด้าง ความสกปรกของจิตที่มาจากความเห็นแก่ตัว ความโสโครกของจิตใจ ที่มาจากกิเลสตัณหา อันสกปรกน่ารังเกียจของคน จิตที่มีกิเลสตัณหา มันจึงเป็นมลทิน เป็นความหมักหมมสกปรก ของสภาวะจิต ที่ไม่บริสุทธิ์ของมนุษย์ ดูก่อนภรดา อันว่าความชั่วช้า ความโหดเหี้ยมสามาน จิตที่ไร้ซึ่งความเมตตานั้น มิใช่วิสัยของเหล่าหมู่มนุษย์ แต่เป็นวิสัยของหมู่สัตว์ ที่อยู่ยังภพเบื้องล่าง เมื่อโลกมนุษย์นั้น เป็นภพที่เป็นจุดศูนย์กลาง ระหว่างสวรรค์กับนรก เป็นภพของการเท่าเทียม ระหว่างธรรมะกับอธรรม เป็นภพของการสร้างบารมีของมนุษย์ผู้มีจิตใจสูง เป็นภพของการต้านทานเอาชนะ แรงแห่งกิเลสตัณหา เป็นภพที่เหล่าเทพเทวดาต้องห้ามหันกับสัตว์เบื้องล่าง อันเป็นจิตที่ผุดขึ้นมาจากขุมนรก อันแสนจะเร่าร้อน ดูก่อนท่านทั้งหลาย เมื่อเหล่าเสนาผู้หาญกล้าของพญามารอันชั่วช้า แผ่ปกคลุมขจรกระจายไป เพื่อหวังห้ำหั่นรุกราน หมายจะเอาซึ่งอธรรม คือความชั่วช้าสามานนั้น เข้าทำลายล้างมวลหมู่สัตว์ หวังใจหมายเอาความชั่ว มุ่งเข้าทำลาย และล้มล้าง คุณธรรมและความดีงาม ในฝ่ายธรรมะให้สูญสิ้น ดูก่อนภรดา เหล่าสัตว์หมู่ใด อันเป็นปราชญ์อริยชน เป็นผู้รักซึ่งความสันโดษ มีจิตใจใคร่แสวงหาฝักใฝ่ธรรม อันเป็นซึ่งวิโมกขธรรม เป็นธรรมะแห่งการหลุดพ้น เหล่าสัตว์หมู่นั้น อันเป็นปราชญ์อริยชน เป็นบุคคลผู้เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วว่า กิเลสตัณหาทั้งหลายนั้นเป็นฝ่ายอธรรมอันเร่าร้อน เป็นทาสแห่งความทุกข์ยากแสนลำเค็ญ ในห้วงจักรภพแห่งสังสารวัฏนี้ เมื่อเหล่าอริยชนทั้งหลาย เห็นถึงซึ่งความสัตย์จริงนี้ ย่อมยังจิตแห่งตน โอนอ่อนน้อมเข้าหาธรรม อันเป็นมงคลอันประเสริฐ พร้อมทั้งละทิ้ง จิตอันเป็นวิสัยแห่งฝ่ายอธรรม อันสกรปรกโสโครก เป็นมลทินอันแปดเปื้อน ต่อสภาวะจิตอันผ่องใส และต่อสภาวะธรรมอันดีนั้น ทิ้งไปเสียได้จากดวงจิต ดูก่อนท่านทั้งหลาย บุคคลผู้นั้นแลได้ชื่อว่า เห็นแจ้งในธรรมอันประเสริฐโดยแท้ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ผู้ใดรู้แจ้งในอริยสัจ ผู้นั้นแลได้ชื่อว่า เป็นหมู่เหล่าแห่งอริยชน เป็นผู้ซึ่งนำพาชีวิตผู้อื่น นำพาชาติกำเนิดของตน ให้หลุดพ้นจากห้วงแห่งวัฏฏะสงสารอันน่าสังเวชใจนี้ ความสกรปรกของจิต จึงไม่มีอยู่ในหมู่อริยะ ความโหดเหี้ยมไร้ซึ่งความเมตตา จึงไม่มีอยู่ในหมู่ชั้นพรหม จิตที่ไร้ความกรุณาสงสาร จึงไม่มีอยู่ในจิตอันประเสริฐ เหตุทั้งสามประการนี้แล คือความสกปรกโสโครก ที่ทำให้บริสุทธิ์ได้ยาก เหตุใดเราจึงได้กล่าวซึ่งวาจาแห่งธรรมเช่นนั้นเล่า ดูก่อนภรดา อันว่าความสกปรก อันเป็นมลทินที่ดำมืด อยู่ภายในสภาวะจิตของบุคคลทั้งหลายนั้น อันจะเป็นซึ่งอุปสรรค อันจะเป็นซึ่งอวิชชา อันยากที่จะขจัดให้ทุเลาเบาบางลงไปได้ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นเล่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ในสภาวะจิตที่ดำมืด ปกคลุมไปด้วยอวิชชา อันเป็นความโง่เขลา อันเป็นความมืดบอด ของจิตอันเป็นมลทินนี้ เป็นดวงจิตที่ไม่เปิดรับ ซึ่งสภาวะธรรมอันดีทั้งหลาย เพราะเป็นจิตที่ไร้ซึ่งความคิด ไร้ซึ่งสติปัญญาไตร่ตรอง เป็นสภาพของดวงจิตที่ขาดสามัญสำนึกอันดี ไม่รู้ดีรู้ชั่ว เพราะความหลง เพราะความเห็นแก่ตัว มีความรัก โลภ โกรธ หลง ที่พุ่งทะยานอย่างแรงกล้า ย่อมนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและผู้อื่น ได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร ดูก่อนภรดา ความเมตตายินดี ความกรุณาสงสาร เป็นคุณธรรม เป็นพรหมวิหารอันดี ของหมู่เหล่าอริยชนทั้งหลาย อริยชนผู้ก้าวล่วง รอการหลุดพ้น เกาะกระแสแห่งพระนิพพานอย่างแจ่มชัดนั้นแล้ว เราผู้ปรารถนาให้ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานอันดีนั้นแล อย่างถึงซึ่งความปรารถนา อันแรงกล้าที่จะนำพาเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ข้ามพ้นห้วงมหานาทีสีทันดร อันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ไปพร้อมเพรียงกัน ด้วยความเมตตากรุณาอันบริสุทธิ์ในธรรมสัจจริงนี้ สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย